สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันมาพี่น้องเอ้ย มาหา มาเถียงนาคือเก่าคือเดิม
ปล่อยปลาไปนี่ สบายดีพี่น้อง มันต้องล้างใส่ก็ปล่อยปลาไป โอ้ แต่มันสิใหญ่
ปู่บอยโทรให้สั่งให้มาพี่น้อง เพิ่นมาหา โทรสั่งให้มาเอาหมากเงาะพี่น้องเอ้ย กะขอขอบคุณหลายๆ เนาะ หลวงอันลุง หลวงลุงสำหรับหมากเงาะ บ่ฮู้ว่าจักโลเนาะ กะขอบคุณทางปู่บอย แล้วกะขอบคุณทางอัน
ปล่อยน้องแต่ว่า
หลวงลุงที่ฝากหมากเงาะ ฝากหรือว่าแนวใดเนาะ แม่แทนก็บ่ฮู้คือกัน เห็นเพิ่นโทรให้มาเอา แม่แทนก็เลยมาเอา หมากเงาะก็หลายเติบ ไผเอาให้บักหำนะ
เงาะสีมันกิน
ฮะ ปาด จนน้องแทนหิ้วบ่ขึ้น ประมาณ 2 โล 3 โล ผู้จังเนาะแม่
กาบหลาย
กาบหลายกิน
โอ้ย
กินหมอล้างมือนี่ กินน้ำนี่
ก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับหมากเงาะ เพิ่นโทรให้มาก็บอกให้พ่อน้องแทนมาเอา
อ่ะ ลูก อ่ะ อ่ะ อย่าไปเห็ดของนะ
มาแม่แม่
ทั้งเทิงไปกินข้าวกับแกงหน่อไม้ปิ้งปลา
มาแวะแกงหน่อไม้มาหน่อย
หญ้าเทนบ่ วันนั้นได้แกงหน่อไม้ในเว้นอันหมออันลำอะ
ทำงานแบบในตัวเลยเนี่ย
จักแหละ
กินไปจ่อยบ่
ฮะ
ตัวปลาข้อ เจ้าผู้ต้องอยากน้ำเมาเดี๋ยวเอื้อนหน่อยด้วย
<laughs> ปิ้งปลาข้อ กูอยากปิ้งปลาข้อน้ำซูได้บ่ซะ มาห้ามขอบคุณหลวงลุงนะแม่ ขอบคุณหลวงลุงนะแม่ลูกละ
นี่
ป้าลุง ขอบคุณ
น่ากันเนาะ ยอดหนึ่ง
หลวงลุง หลายๆ เด้อครับ ทางปู่บอยทางหลวงลุงเนาะ ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำรวยร่ำรวยเนาะฮัมเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรง
มาพี่เยอะนะบอก 30 ปีมันสิรวยอ่ะ เยอะ
ประมาณ 2 โลเนาะแม่ 2 โลได้อยู่แล้วเนาะแม่
ครับผม
2 โล 3 โล
รวย
30 ปีมันสิรวย
30 ปี
เห็นเบอร์โทรให้มาเอา แม่งแท้ก็เลยมาเอา
30 ปีรวย รวย
หวานอยู่บ่แม่
แล้วมันบ่เฮ็ดหยัง มันบ่ลงไปการเฮ็ดงานกรุงเทพฯ มันสินอนถ่ามา 30 ปี
บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนา พ่อน้องแท้กี่ข้าว
อยู่แล้วนะ ก็มีเรื่อง ผมเรื่องไหม
ลูกเด้อ โอ้โอ้ขึ้นไปโลกขึ้นไปโลกมันสิตก
ที่ละขาว กินปลาบ่ กินบางหวานแล้วมา
เอามากูลงไหวน่ะได้กินแต่เอิง
ลังกะซีกา พอน้องแทนฮักลง ถ้าแม่นะหายพอน้องแทนนะพอน้องแทนฮักลงเป็นบ้าบ่
แล้วเป็นอะไร ล่ม
ล้มมา
ลมมันก็สิแห้งปานนั้นบ่ซื้อลมก็บังอยู่ ลูกบ่อยากเชื่อปานใด
มางลงซะแม่
มั่งแม่จัง
มางออกเมื่อเห็ดของงัว
หัวนอนได้เป็นกันเอาตัวนี้ออกอ่ะ เย็น
ดำนั่นแหละเจ้าก็มานอนเผาเฮ้ย
ถ้าเด้อ ถ้าเดินจะกินปลาได้เอาให้แน่เอาให้แน่บ่เอาให้โลด
ว่าป้อนมันนะ
เอาไปยี่ห้อไหมนะ
มามาแม่ป้อนลงมา เอาให้ท่านป้อนเลยนะ
สบายดีพี่น้อง เห็นหน้าแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนมา เที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย ปูนพ่อน้องแทน กับอ้ายพี่น้องอ้ายเพิ่นเทียน นานถ้าแม่เพิ่นไล่งัวขวมพังหวยไปพังเที่ยงหน้าพี่น้องเอ้ย กะขอขอบคุณในไลน์เนาะลวงลุงที่ฝากมาเงาะมาให้ น้องแทนแล้วก็ครอบครัวเฮานี่แหละเนาะ แล้วก็ บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่คำขอขอบคุณนี่แหละเนาะลวงลุงแล้วก็ปู่บอยนำเนาะ ขอบคุณในไลน์ พ่อแทนกับอ้ายพากันนั่งกินข้าวจนอิ่มเลย ถ้าแม่เพิ่นไล่งัวไปแล้วหามเอ้ยมาขอบคุณปะลุงนะขอบคุณนั่นลวงลุงไว้ไว้ นี่ โดย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นโทรนำเมื่อเอาก็เลยพากันพาออกมาเลยกับลูกชาย
เอาลูกนะกระเป๋าให้นะ
ป้อนข้าวลูกชายนำ เอา อิหยังในปากนะ เอาอะไร จุกใส่อิ่มแล้วกินข้าวแต่หึงเลย
อีเขาก็บ่ติด
<coughs> อย่าคายทิมเอาคายทิมเลย
มากันนะขอบคุณ เอากันนะขอบคุณด้วยครับ
<laughs> เอาเลยขอบคุณแล้วลุง พอน้องแทนยังคากินอยู่ แม่น้องแทนบ่ได้ถือขาตั้งกล้องมานำ แม่น้องแทนก็ไปเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ก็เบิดตั้ง 4,000 บาท แม่น้องแทนจนอุกเลย เพราะว่าเงินเดือนตัวเองยังบ่ได้ถึงขนาดนั้น มื้อเดียวเบิด 4,000 ซ้ำว่านะ เพราะว่ายืมเงินย่าแทกแน่ แล้วก็ยืมเงินตาพ่อใส่พี่น้องเอ้ย ยืมเงินตาพ่อใส่ โอ้ พุ้ยแม่น้องแทนยังบ่ได้ แม่น้องแทนละจุกหนักเลย จุก <laughs> จนเว้าบ่ออก เพราะว่าถ้าอยากไปซื้อเครื่องใหม่ ตัวเองผัดเงินเดือนผัด 2 เดือนจะได้เทื่อหนึ่ง เผลอๆ 3 เดือนจะได้เทื่อหนึ่ง วิวบ่ค่อยดี จุกแฮง กะขอขอบคุณหลายๆ เนาะหลวงลุง ที่ฝากหมากเงาะ หรือว่าให้ปู่บอยเมตตาเนาะ
พี่ตู้ทอน
พู้น อยากลงไปหาแม่ใหญ่ งัว งัวมันสิ อันนั้น บ่ได้จะขาไปกับแม่ บ่ได้จะขาไปกับแม่
เอา นี่ ไป เอา
เอิ้นหาแม่ใหญ่ผู้ แม่ใหญ่พะไล่งัว งัวกำลังสิลงใต้ คล้ายๆ หมากองุ่นเนาะ เขียวๆ คือกันกับหมากองุ่นเลย เป็นพวง เป็นพวงอยู่ มาเอิ้นอยู่ฮ่มพี่ไม้ไว้ มาเอิ้นอยู่ฮ่มพี่ไม้ไว้ หญ้าเอื้อยเต้นอยู่พู้นพี่น้อง กับหญ้าจ้อยมันก็สิอยากมัวๆ เพราะว่าแม่น้องแทนจูนเข้ามา เพิ่นเลี้ยงงัวกับเสี่ยวกับอันน่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันเต้นอยู่พู้น เพราะว่าพู้น บ่ได้ยืนซื่อๆ ได้ค่ะ ยืนคือยืนเต้นเนี่ยนะ พู้น น้องแทนก็เต้น เลี้ยงอันบู บู
ใส่เกลือ ใส่เกลือ ใส่เกลือนะ
เกือบอยู่บ่รถ โทรศัพท์เจ้าน่ะโทรมาเป็นหยังไงคือบ่ติด มีโทรศัพท์บ่มีประโยชน์
บัม
เอาไว้แม่ใหญ่ไล่งัวใส่งัวหำนะ ไปจูงมา เดมันกำลังย่างมาหาบักหำนะ ตัวใดตัวใดงัวบักหำนะ ตัวน่ะ ถือสตาไม่ใหญ่
ตัวได้จะให้น้องเอาแล้ว อันนั้นไปจับเอาเชือกมันนะไว้มันจะไปนะ จับเอาเชือกมันมาจับเอาเชือกมันมาให้แม่ ดึงมา
หือน้องแทนดึงงัว มาเสยงัวก็ได้
เอามาผูกใส่แข้งแม่ได้ไหมเอ้า ผูกใส่ นะผูกใส่แข้งน้อยมันคือหมักใบแท้
พูนไปดึงเอาบักเทิกมาอีกแล้วพู
ดึงมาลูก เกะเสือโตว่าสิโต โตไปอยู่ไปเสือเด้อ เลือกมันเลยลูกเลือก
ยายแม่เจ้าคือใส่เกิบมันนี่แม่
บางเสือ
ย่าจอยกับเซาอันกับย่าเอื้อยพากันเลี้ยงงัว ทั้งงัวทั้งควายเลยนี่ ปู่กับย่าไปใช่แม่ ย่าติง
ไปนำแม่
ไป
ไปว่าตามใจว่าเหมือนกลัวกูสิไป
ไผ
ย่าแทกมึง
เป็นหวัดพี่น้องเมื่อวานนี่ก็มาตากแดดเนาะตากแดดเป็นมื้อพาเป็นหวัดนอนหันใจ นอนหันใจก็หืดหาดหืดหาดอยู่ทั้งแม่ทั้งลูก ไข้จนบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ แถมถ้าแม่เพิ่นก็บอกให้มามาเลยลูกชายมาเลยน้องแทนงัวบ่ได้กินหญ้า แถมน้องแทนก็ตากแดดตากนาย
ถูกท่าแม่ว่ะ ถูกท่าแม่
ผูกเสื้อขาบังคับนะไว้ ลูบลูบลูบมันคือแม่พาลูบนะ
อ่ะบอกน้องมาเอาป่ะนี่ บอกน้องมาเอานะแม่ ให้น้องบ่ตัวนี้นะ เอาว่าตัวนี้ของ